ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ น้องเพชรแล้วก็สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เขาจะใส่
มื้อนี้มาอยู่บ้านอ้ายของพ่อ
เขาเดินทางมามาเนาะอ่า น้องเพชรนี่อยู่ที่
สุรินทร์
สุรินทร์นะคะ เจ๊ตังอยู่ที่กาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะ
มาพบมาพอกันเมื่อนี้
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเฮาไปตามตัวเลขกับพ่อสนอง แม่นบ่ค่ะ
อืม ค่ะ พ่อสนอง
งวดที่แล้วน้องเพชรได้มาตามบ่
งวดที่แล้วไม่ได้มาค่ะไม่ได้ตาม
อืมบ่ได้ตามเลยแม่นบ่
จ้าไม่ได้ตาม
เจ๊ตังก็บ่ได้ตามคือกันค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่
อืม
ได้ยินว่าตัวเลขเข้าเนาะ
จ้าเดี๋ยวยินมาเลขเขาก็เลยมาตามเนาะมาตามงวดนี้
เฮาก็เลยสิบอก FC ว่างวดว่างวดที่ผ่านมาแอดสองคนไม่ได้ตามนะคะ FC ที่เราไม่ได้ตามเพราะว่ามันก็อยู่ไกลเนาะ
จ้า
บางทีมันมันหลาย มันหลายคนนะคะ หลายอาจารย์ที่เราไปตามเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
เออแล้วทีนี้ เอ่อมันไม่ได้จังหวะ แต่งวดนี้ทางฝั่งอีสานใต้นะคะ ตัวเลขเข้าเยอะมากก็เลยเดินทางมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณพ่อสนอง
ค่ะ
พ่อสนองนี่
พ่อสนอง
ก็จะเป็น
ห้าแปดของเพิ่นแม่นบ่ห้าแปดเพิ่นเขาห้าแปด
ฮะ เป็นเลขคิดคำนวณเนาะ
แม่น
ตามที่แอดมินทีมงานเพิ่นบอกมาเนาะค่ะเนาะ
จะเป็นสูตรคำนวณของเพิ่น
เป็นสูตรคำนวณของเพิ่น
ค่ะ
ตัวเลขเข้าตัวใดก็เพชรได้ยินบ่ชัดมั้งค่ะ
แม่นห้าแปดบ่เขาทั้งบนทั้งล่างบ่ได้ยินเพิ่นว่าจังซั่นนะ
ห้าแปด
แม่น
ห้าแปดแล้วก็สี่หกบ่
แม่นเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าคือกันเด้อืมตาม
อืมได้ยินว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเนาะ
จ้ะตามที่เพิ่นเว้าเนาะเลขวิ่งเพิ่นเพิ่นเข้าเลขสูตร
ค่ะ
สูตรคำนวณของเพิ่น
วันนี้นะคะ เราก็ทีมงานตอนนี้นะคะ ก็กำลังกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
พร้อมที่จะเดินทางนะคะ ไปเอ่อติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อสนองนะคะ เอาเป็นว่างวดที่ผ่านมาเราพลาด
ค่ะ ค่ะเราบ่ได้ตาม มางวดนี้เรามาตามให้ FC เนาะเพื่อมีโชคมีลาภกับ
แต่ แมน
อ่าพ่อสนอง
เจตังกับน้องเพชรแล้วก็พ่อสนอง
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะไปติดตามด้วยกันนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมนะคะกำลังจะเดินทางนะคะ ไปหาคุณพ่อสนอง แล้วอยู่แสกับน้องสองห้องแม่นบ่
ค่ะ จ้ะอยู่หนองสองห้อง
แม่นจะบอกบุญธรรมพ่อสนองหนองสองห้องบ่อ๋อพ่อสนองอยู่หนองสองห้องนะคะ
ผมไม่รู้มันคิดอะไรนะ
สูตรคำนวณแม่นๆ
สูตรคำนวณแม่นๆได้ยินว่างวดนี้เพิ่นจะเพิ่นให้เอาเท่าใดก่อน
อ๋อเพิ่นบอกว่า
ซื้อหลายได้หลายแหม
เพิ่นบอกว่าซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อยไผบ่ซื้อบ่ถูกเลย
ได้ยินว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเราจะไปถามเพิ่นด้วยตัวเองเด้ว่ามันแม่นอีหลีบ่
จ้า จ้า
นะคะอ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ๊ตังคนภูไทยแล้วก็เพชรพารวยด้วยนะคะ ไปเพชรลูกฝากไว้ไว้มันสิบ่ท่านเพิ่นเฮานั่นไปพี่น้องไปแล้วเด้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อ
สนอง
หนองสองห้อง
สนองค่ะ
ครับครับอำเภอหนองสองห้อง
พ่อสนองสองห้อง
ครับ
โอ้
หน่อย
โอ้โทรมาเยอะวันหนึ่งวันหนึ่งโทรมาเยอะ
วันนี้
ครับ
โทรมาจนรับสายไม่ไหว
โอ้ยโทรมาเยอะ
อืมหลายเลย
เอา
ครับ
วันนี้เห็นใครจะมาหาพ่อสนอง ใครที่ว่าที่ว่าถูกเยอะน่ะ
แคนดง เนี่ยเอ่อแคนดงเหรอวะผมว่าจะแม่นรถคันนี้อะที่แรกอะเขาเคยเอารถเก๋งมานะ
โอ้ เขาถูกเยอะไหมพ่อ
ที่บอกมาเขียนสีจะได้ยินแล้วเบาไหม
เยอะตัวเขาโอนมาหายใจด้วยอะ
โอ้สุดยอดเลย
อืม
เสียงดังเด้อพี่น้องเลย
ตำรวจนะจับด้วยนะรถอย่างเงี้ยที่รถเรา
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนนะพ่อ
ไม่ค่อยจับ
สามห้าแปดกับให้วิ่งหกสามเนาะ
งวดงวดที่แล้วสามห้าแปด
ครับ ครับ
สามห้าแปด
แล้วก็ให้วิ่งหกกับสามโดยเฉพาะเลขวิ่งของพ่อสนองเนี่ยหลุดหลุดยาก
ไม่ค่อยพลาดเลขวิ่ง
ไม่ค่อยพลาดเลขวิ่ง แต่งวดที่แล้วเข้าทั้งอ่าสองตัวล่างเนาะ
งวด
ครับ
ขอบนขอล่าง
ห้าแปด
สามห้าแปดเข้าห้าแปด
ให้สามห้าแปด
สามห้าแปดตัวเดียว แล้วก็เลขสองตัวแล้วก็หกกับสามวิ่งหกกับสาม
สองตัว อ๋อ วิ่งหกกับสาม
ครับ
ค่ะ สี่หกเข้าไหม
สี่หกไม่ได้ให้มันเข้าหก
อ๋อ แต่ว่าเข้าเลขวิ่งเนาะ
หกสี่หกครับ มันเข้าเลขวิ่ง
อืม
หกสี่หก
อืม
ก็เลขวิ่ง
เอามันก็เข้าสามตัวแล้วหกสี่หก
เออหกสี่หกเลขวิ่งอ่ะ
ถ้าตัดถ้าตัดมันก็เข้าเออ
เลขบนอ่ะ
โอ้
โอ้เสียงรถเสียงเสียงพี่น้องเลย
โอ้รถหลาย
เสียงรถนะคะ FC ดังมากตอนนี้
เพราะว่าอยู่ติดถนน
เพราะว่า
บ้านพ่อสนองเนี่ยอยู่ติดถนน
ร้านของคุณพ่อนะคะติดถนนนะคะ FC
เอาพ่อวิ่งอะไรครับงวดนี้ให้วิ่งอะไรครับ
อ่ะงวดนี้
งวดนี้วิ่ง
ให้วิ่งศูนย์กับสามครับ
อ้าววิ่งศูนย์
เล่นได้เลยครับศูนย์กับสามอ่ะ
วิ่งศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสาม
ไม่ค่อยพลาดเลขวิ่งอ่ะ
เอาอะไรใส่นะพ่อ
ไหน
เอาอะไรมาใส่นะครับ
วิ่งศูนย์กับสาม
วิ่งศูนย์กับสามอะ
เอากระสอบป่านมาใส่
วิ่งศูนย์กับสาม
เอากระสอบปานมาใส่เลยก็ได้งวดนี้
เอาเลยงวดนี้
งวดนี้เอากระสอบป่านมาใส่เอาเลย
ถ้าเล่นเยอะได้เยอะ เล่นเยอะได้เยอะ ครับ
วิ่งเยอะได้เยอะ วิ่งน้อยได้น้อยไม่วิ่งเลยไม่ได้เลย
วิ่งศูนย์กับสาม
สามสามตัวครับ
สามตัวก็ศูนย์ห้าศูนย์อ่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์
สามตัวศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามตัว
จดไปด้วยกัน
แล้ว
ศูนย์ห้าศูนย์
นะครับ
ผมจะเน้นสูงเยอะศูนย์เยอะงวดนี้
สองตัวมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
สองตัวโอ้ยเดี๋ยวต้องดูนะ
จำได้ไหม
จดไปมันจำไม่ได้อะอืม
สองตัวมี
เดี๋ยวมีสามศูนย์หนึ่งแปดสองหกหนึ่งหนึ่งกับแปดสองกับศูนย์สอง
อืม
อ๋อ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ใหม่ๆช้าๆพ่อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขียน
เขียนไม่ทันอะไรนะเมื่อกี้สองตัว
สามศูนย์หนึ่งแปด
สามศูนย์แล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด สองหก
แล้วก็สองหก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับ สองหกเน้นได้เลยสองหก
สองหกนี่คือตัวเน้นใช่ไหมพ่อ
ตัวตัวเน้นๆน่ะ
ตัวเน้นสองหกครับ
อ่า
สองหกเล่นได้เลย
สองหก ครับ
ตัวเน้นเน้น
พอมันเข้าในสูตรมันเข้าไปสี่ตัวเนี่ยสองหก
เอาลงพิมพ์เราวงกลมด้วยเด้อ
ในสูตรมันเข้าไปสี่ตัว
ครับ เข้าเลยเล่นสองหกเล่นหนักได้เล่น
ครับ
ครับคำนวณเอาเลขมันนี่คำนวณทั้งนั้นเลย
อ้าว
ไม่มีเลขฝัน
ของพ่อสนองมีแต่ตัวคำนวณ
ครับ
เบอร์โทรด้วยนะครับเผื่อเขาจะได้ชุดเต็ม
เบอร์โทร พ่อบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรไหนหนุ่มที่บอก
ศูนย์นะ
อะไรศูนย์อะไรทั้งตัวบนนู่นเด้อ
อ๋อศูนย์เก้าสามเลยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามสี่หกห้า
สี่หกห้าสองสี่ห้าหก
สองสี่ห้าหก
เพื่อเขาจะได้ชุดเต็ม
ศูนย์เก้าสาม
ถ้าใครอยากได้ชุดเต็มก็โทรหาพ่อสนองเนาะ
ห้าสอง
ชุดยี่สิบสี่ตัว
หลุดหลุดน้อยมาก
อืมครับ
บอกพอสนองนี่
อันนี้พ่อสนองคัดมาให้
นี่ก็ถูกแล้วนี่นะ
หลุดน้อย
เบอร์โทรศูนย์
นะ
อันนี้ก็ถูกแล้วนี่
เก้าสาม
แค่นี้ก็ถูกแล้ว
นะพันหกเนี่ยครับ
สี่ห้าห้า
ตัวตัวคัดนี่ถูก
คิดว่าไม่พลาด
ห้า
ครับ
แน่นอน
สองสี่
ไม่พลาดเลยนะ
ไม่พลาด
ห้าหกนะ
สองตัวกับเลขวิ่งเนี่ย
มั่นใจ
ไม่พลาดละ
นั่นนั่นนั่น
อืม
สี่หกห้าที่ไหนนะมันสี่ห้าหกนะลูกสี่หกห้า
พอสนองบอกไม่พลาด
อืมไม่ต้องไปเอาเยอะ
แสดงว่างวดนี้มั่นใจกว่าปกติละ
มั่นใจครับมั่นใจ
สี่ห้าหก
มั่นใจกว่า
เลยงวดเ
ข้างบนน่ะลูก
มั่นใจกว่างวดที่แล้วอีก
อ่ามั่นใจกว่างวดที่แล้ว
ศูนย์เก้าสามสี่ห้าห้าสองสี่
เพราะว่างวดที่แล้วบอกเอาตะกร้ามาใส่เอา
อ่า
ห้าหกครับผม
งวดนี้บอกเอากระสอบป่านมาใส่
ปาด
คิดว่าไม่พลาดเลยแหละศูนย์สาม
ไหนหกห้าหนูมันมีแต่ห้าหก
งวดที่แล้วเราตะกร้ามาใส่
ศูนย์กับสาม ครับ
แข่งกับ อ่า นี่นะ งวดนี้บอก เอากระสอบปุ๋ย
ครับ เอากับสอบปานมาใส่เลยก็ได้กัน
กระสอบป่านเลยใหญ่กว่า
กระสอบป่าน
วิ่งเยอะได้เยอะงวดนี้
นี้
เออจัดเยอะได้เยอะ
ฮะ
ครับ
ว่าไงนะพ่อวิ่ง
ป้านจึงเก็บเห็ด
วิ่งเยอะครับวิ่งเยอะได้เยอะแหละนะ
เยอะได้เยอะเหรอคะ โอ้
วิ่งเลยศูนย์กับสามมันได้ ไม่พลาด
ศูนย์กับสามนี่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนเลย
วิ่งเยอะได้เยอะเอ่อในใจพ่อจะให้วิ่งเท่าไหร่อะคะพ่อ
ครับ เอาแล้วแต่
ในใจส่วนตัวพ่อไหม
ผมวิ่งเป็นพันแหละครับพันสองพันแหละผมวิ่งอ่ะแต่บ้านนี้เขาไม่ขายเลขวิ่งแถวนี้ก็ไม่ขายกันเขาบอกผมวิ่งเป็นพันสองพันแหละนะครับ
อืม ถ้าใครวิ่งเยอะได้ก็จะให้วิ่งไปเลยเนาะ
ครับครับโอ้ยคนแถวเหนือแถวกรุงเทพโทรมาแต่เลขวิ่งกันแหละครับ
เลขวิ่งไม่พลาดนะคะ FC
ใช่ไหมภาพตัวนี้ใช่ไหม
วิ่งศูนย์กับสาม
ครับ สี่หกห้าสองสี่ห้า
วิ่งเยอะได้เยอะ
ให้พ่อตรวจดูก่อน
ครับ
ครับครับถูกถูกถูก
ถูกไหม
ตรงตรงตรง
สามตัวสองตัวถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ
ถูกนะครับ
ครับหนึ่งศูนย์อ่ะ
ถูกก็โชว์เลย
อ่ะ
อ่ะถูกเลยเนาะ
โชว์ตัวเลขนะคะ ให้ FC ได้ดูกันนะคะสำหรับตัวเลข
เอาเยอะครับ ตัวเน้นเล่นตัวเดียวเลย
โอ้มันเป็นสีเงาเงาๆเนาะบาดนี้เนาะ
เห็นป่ะ
ครับนิ่งไหมพ่อ
มันเลื่อน
เออ
นิ่ง ๆ ไว้พ่อ
มันเหลี่ยมตาเนี่ย
ครับนิ่งเลยครับนิ่งเลย
อ่าโอเคนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อสนองนะคะ FC
เอา ปรับตัวสั้นอีกก่อน แล้วมันจังหวะสะท้อนแสงพอดี
ใครเห็นแคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะ
แม่นอยู่มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมออกไปทั้งหมดเดียว
เดี๋ยวค่อยเอียงมาทางนี้เนาะรอก่อนนะคะ FC พ่อบอกว่าเลขวิ่งนี้ไม่พลาดนะคะ
ปรับยังไง
วิ่งเยอะได้เยอะพ่อบอก
ก็ได้ มันเป็นเงาเออ
วิ่งเยอะได้เยอะศูนย์กับสามมาแน่นอน
นะครับนี่ก็เป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปของพ่อสนองนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
ครับ
ก็หากใครชอบก็ลองเอาไปหยิบไปจับกันดูเนาะนะครับกับ
นะคะ FC สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
เราจะพาไปดู
อันนี้เป็นตัวเลขของคุณพ่อสนองนะคะงวดที่ผ่านมาวิ่งหกวิ่งหกล่างก็เข้าหกสี่หกนะพ่อเนาะ
ตรงตรงๆเงา
ครับหกสี่หก
หกสี่หกนี่เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ FC ส่วนเลขบนนี่เข้าห้าแปดใช่ไหมคะ
ก็ห้าแปด
ค่ะ
บนมาลงบนมาเป็นล่าง ครับให้สามห้าแปดมันมาออกล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ให้ล่างหกสามไปออกบน
ค่ะ
เลขวิ่ง
อื อ่ะพี่น้องเห็นบ่แคปหน้าจอเด้อ
หมดนี้เล่นเลยครับสองหกอย่าลืมพลาดเด้อสองหกเล่นหนักๆเด้อ
อ่ะพ่อหันมาทางนี้นิดนึงพ่อขอถ่าย
ครับ
สองหก
รูปแป๊บหนึ่ง
อืมสองหกเล่นหนักๆหน่อยเด้อ
เน้นสองหกวงกลมให้แล้วเด้อ
ครับ ตัวเดียวงวดนี้
ตัวเดียวเน้นสองหกนะครับ
สองหกแน่น
ครับ
คือการมาทำให้แล้ว
สองหกเล่นได้เลยครับ
สองหกเน้นหนักหนัก
เพราะมันเข้าในสูตรสี่ชุดน่ะ
เน้นหนักหนัก
อันเนี้ย
เอากระสอบปั่นมาใส่เอาเลย
อะไรนะพ่อตัวไหนนะพ่อ
ตัวเนี่ยสองหกเนี่ยมันเข้า
งวดนี้
อ่ะหันมาหน่อย
สองหก
ในสูตร
พ่อหันนิดนึงโอเคพ่อ
ครับ
โอเคเนาะ
มันเข้าสี่ตัวเลยเนี่ยสองหกน่ะ
ตัวไหนจะให้เอากระสอบป่านใส่พ่อ
เลขวิ่งอะครับ เลขวิ่งเอาเลย
ตัวที่จะให้เอากระสอบป่านใส่คือเลขวิ่งใช่ไหม
ครับ เลขศูนย์กับสามอะ
อ๋อ นะคะ ถ้าใครอยาก เอ่อ ได้เยอะก็ต้อง
ครับ
ซื้อเยอะใช่ไหม
ครับ เล่นเยอะก็ได้เยอะงวดนี้
อืม
ครับ เล่นเยอะได้เยอะคันไม่เล่นไม่ได้ อืม
อ่ะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อสนองนะคะ FC ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อถนอมเอ้ย
ครับ
คุณพ่อสนองนะคะ ย้ำย้ำพ่อย้ำให้ FC หนูหน่อยพ่อ
ครับเล่นได้เลยครับนี่แหละวิ่งเลขวิ่งศูนย์กับสามเล่นได้เลย
จัดได้เลยใช่ไหม
หนักก็ สองหกเล่นได้
ให้หนักๆใช่ไหมตัวนี้
ครับเล่นได้สองหกก็หนักได้ กับห้าศูนย์
จัดหนัก จัดหนักจัดเต็มเท่าไหร่พ่อ
ครับจัดเลยครับ เล่นเยอะได้เยอะ
ค่ะ
เลขวิ่งเนี่ยเอากระสอบใส่เอาเลยครับ
โอ
ถ้าเล่นเยอะ
้ เลขวิ่งเอากระสอบใส่เลย
ไม่ค่อยพลาดเลยเลขวิ่ง
ค่ะ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ครับ
เรียนเยอะได้เยอะ
ครับเล่นเยอะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ